ต้องมน วันวันไม่ไหว
คลิปนี้แอดมินจะมาแกะกล่องทดสอบการใช้งานจอ Android รถยนต์รุ่นใหม่ 2024 อุปกรณ์ที่มาในกล่องก็จะมีคู่มือการใช้งานนะฮะของตัวจอ สายสัญญาณแล้วก็สายไฟ พร้อมน็อตยึดเพลทนะครับ ก็พระเอกของเขาก็คือตัวจอนะฮะผมสั่งมาเนี่ยจะเป็นขนาด 10 นิ้วนะครับตรวจสอบอุปกรณ์แล้วไม่มีอะไรเสียหายนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นเพลทไว้ยึดกับคอนโซลหน้ารถนะครับสำหรับร้านนี้นะถ้าเกิดว่าเราสั่งจอขนาด 10 นิ้วเนี่ยเขาจะมีชุดกล้องหลังมาให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์กันนะครับว่าจะมีอะไรบ้างตัวนี้ก็จะเป็นสายสัญญาณของตัวกล้องนะครับนี่นะฮะสายค่อนข้างจะยาวนะครับพร้อมขายึดกล้องติดกาวสองหน้าเพื่อที่จะทำการติดตั้งกล้องถอยด้วยนะครับ แล้วก็จะมีคู่มือการต่อใช้งาน ตัวคู่มือของตัวจอเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดนะฮะจะแนะนำตำแหน่งการต่อสายไฟสายลำโพงต่างๆ เดี๋ยวมาทดสอบป้อนไฟให้กับจอแล้วก็ลองต่อลำโพงของจอดูก่อนนะครับว่าเขาจะมีการทำงานภาคขยายได้ดีขนาดไหน ต่อสายเสร็จแล้วนะฮะเปิดสวิตช์ก็เสมือนกับเปิดกุญแจรถนะครับ หน้าจอก็จะติดขึ้นเริ่มต้นคำว่า Android นะฮะและพร้อมสัญลักษณ์ ตามมาด้วยข้อความ Android นะครับตัวหนังสือสีขาวตัวใหญ่เครื่องใช้เวลาบูตสักพักหนึ่งนะครับก็จะเข้ามาในหน้า เดี๋ยวลองเล่นเพลงที่มากับเครื่องก่อนนะครับ จะดูว่าตัวภาคขยายของเขาเนี่ย จะให้เสียงออกมาแบบไหนนะครับ นี่นะฮะภาคขยายของเขาจะอยู่ที่ 60 วัตต์ 4 Channel นะครับเดี๋ยวลองเพิ่มวอลลุ่มขึ้นไปเกือบสุดนะครับโอเคครับภาคขยายของบอร์ดสามารถที่จะใช้งานได้ ครับเดี๋ยวต่อไปเช็คข้อมูลในตัวเครื่องก่อนนะฮะว่าจะตรงกับที่ทางร้านระบุมาหรือเปล่านะครับเข้าไปในตรงฟันเฟืองนี้นะฮะนี่นะครับ และก็เลื่อนลงมานะฮะ เกี่ยวกับอุปกรณ์ในรถยนต์นะครับ Android เวอร์ชัน13 โอเค ตรงอยู่นะครับ และข้อมูลต่อไปนะครับ เปรียบเทียบกับรายละเอียดที่ทางร้านเขาให้มานะฮะก็คือหน่วยความจำนะครับ RAM ที่2 จิกและก็ ROM 32 จิกนะฮะก็ถือว่าตรงกันนะครับนี่นะฮะบลูทูธเวอร์ชัน5.1 นะครับ ลองทดสอบเล่นวิดีโอในเครื่องนะครับ นี่นะฮะภาพก็ถือว่าคมชัดนะครับ
ต้องมน วันวันไม่ไหว รักและคิดถึง ปากน้ำโพ อยากกลับไปโอ
เอาใจทีมงานสาวสวยสาวโสดนะฮะ เสื้อมาเอาบุญ ยอดดวงใจได้โปรดรับนาง
บลูทูธนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้ทุกฟังก์ชันนะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสนใจที่จะสั่งจอ Android รถยนต์ขนาด 10 นิ้วตัวนี้นะครับมาไว้ใช้งานนะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์สั่งซื้อไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปนะครับ แล้วก็จอ Android ตัวนี้นะฮะผมอาจจะเอามา DIY กับตู้ลำโพงบลูทูธนะครับ หรือว่าอาจจะไปประยุกต์ใช้งานนะครับ ไม่ได้เอามาติดตั้งในรถยนต์นะฮะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับในการแกะกล่องแนะนำสเปค แล้วก็ทดสอบการทำงานของจอ Android ที่ใช้งานในรถยนต์นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งให้กับ channel JEK DIY เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ